สวัสดีค่ะ ปรายาคมศิลป์ค่ะ อดีตเคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ ก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กค่ะ อาการเนี่ยก็ปวดหลังมาเรื่อยๆค่ะ แต่มาหนักที่สุดก็คือปีห้าแปด ตอนที่คลอดลูกได้สี่เดือนค่ะ ก็คือปวดที่หลังช่วงเอวเนี่ย แล้วลามไปที่ขาข้างซ้าย พอเป็นอย่างนี้ก็เลย รักษาตัวแบบจริงจังค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าอาการนี้ต้องผ่าตัด เพราะมันหนักมาก ก็เลยขอคุณหมอว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง คุณหมอก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยให้กินยาก่อน อันดับที่สองก็คือช็อตไฟฟ้า กายภาพ ดึงสายพาน เราก็ขอเลือกทุกอย่างที่คุณหมอให้เอาหมดเลย ปรากฏว่ารักษาตัวอยู่สองเดือน หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ พอรักษาตัวที่โรงพยาบาล เห็นอาการของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลย แล้วหนักที่สุดก็คืออาเจียนออกมาเป็นเลือดค่ะ คิดว่าตัวเองคงไม่รอด ก็ได้แต่กอดลูก แล้วก็ร้องไห้ คิดว่าตัวเองอายุคงไม่ยืนแล้วล่ะ แล้วก็มานึกว่าใครจะเลี้ยงดูลูกนะตอนนั้นนะคะ ก็เลย คิดว่า มันไม่มีโอกาสรอด แต่อยู่ๆอะค่ะ มีพี่คนนึง คือพี่พิสิทธิ์นะคะ เขาก็ส่งเมสเสจมา กับทาง เฟซบุ๊ก นะคะ บอกว่าเขาขายผลิตภัณฑ์พอลิติน เราก็เลยนัดเจอกับเขา ปรากฏว่ามาดู อ๋อ มันมีตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย เราเลยตัดสินใจเลือกที่จะทาน ปรากฏว่าทานวันแรกเนี่ยคือปวดหนักกว่าเดิม แต่เราเชื่อมั่นแล้วว่ามันต้องมาถูกทางแน่ ก็เลยตัดสินใจทานต่อ พอวันที่สองเนี่ยเริ่มลุกขึ้นมานั่งได้ ยืนได้เดินได้ ก้าวขาขึ้นบันไดได้ เริ่มทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นดีขึ้น ทานต่อเนื่องแบบนี้อยู่สามเซตเต็มๆนะคะ ก็อาการดีขึ้นจนปัจจุบันเนี้ยปกติทุกอย่าง ปัจจุบันเนี้ยลูกได้สี่ขวบแล้วค่ะ เรามากอดลูกได้ อุ้มลูกได้ มันเป็นความสุขที่เราประทับใจมาก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินจริงๆค่ะ ที่ให้ชีวิตใหม่กับเรา ขอบคุณค่ะ